สวัสดี Photograph Friend นะครับ ผมบอยชินโชติ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์ชิน EP นี้เป็น EP 0.5 ปฐมบท ทำไมต้อง Photograph Friend คำว่า Photograph พอมันอยู่กับ คำอื่นๆความหมายมันก็เปลี่ยนไป เช่นคำว่า Photography หมายถึงวิชาการถ่ายภาพ คำว่า Photographer หมายถึงช่างภาพ แล้วก็ ผมก็เลยคิดว่า Photograph Friend มันก็คล้องกัน มันก็น่าจะหมายถึงเพื่อนๆที่รักและสนใจเกี่ยวกับการถ่ายภาพด้วยกัน ช่องนี้จึงเกิดขึ้นด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาในการทำงานเกี่ยวกับ การถ่ายภาพผมได้พบเจอผู้คนมากมาย ทั้งครูบาอาจารย์ช่างภาพเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักการถ่ายภาพเพื่อนร่วมอาชีพต่างๆ คือทุกครั้งที่เราได้คุยกันเนี่ยเรารู้สึกว่า คือตัวผมเองผมได้รับความรู้แล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆทุกครั้ง ถ้าเราจะมาแชร์ประสบการณ์ของเราคนเดียวผมว่ามันแคบเกินไป ซึ่งประสบการณ์ต่างๆ แต่ละคนที่ได้มามันต่างกัน ก็เลยคิดว่าเป็นคอนเทนต์ Photograph Friend เนี่ยคือการเชิญเพื่อนๆที่ถนัดในด้านการถ่ายภาพต่างๆ แล้วก็มีประสบการณ์ที่ต่างกัน มาแชร์ร่วมแชร์ประสบการณ์น่าจะเป็นเรื่องสนุก ในช่องสไตล์ชินผมจะแบ่งคอนเทนต์ออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ ก็คือ Photograph Friend ซึ่ง Photograph Friend เนี่ยผมก็ จะเชิญเพื่อนๆพี่ๆมาพูดคุยกันในมุมมองการถ่ายภาพ หรือแนวคิดต่างๆของแต่ละคน ผมคิดว่ามันน่าจะแชร์ประสบการณ์ร่วมกันได้เยอะ แล้วก็น้องๆ เพื่อนๆที่สนใจที่เข้ามาดูรายการเนี่ย ก็น่าจะได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อย ส่วนอีกหนึ่งคอนเทนต์ก็คือจะเป็นเรื่องสไตล์ชิน สไตล์ชินเนี่ย ผมก็จะนำประสบการณ์ที่เคยผ่านการทำงานต่างๆเนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็คนที่สนใจได้ฟังกัน คือมันอาจจะเป็นเรื่องตลกเรื่องสนุกหรือ เรื่องดีเรื่องเฟลอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยผ่านมาเนี่ย เราจะเอาตรงนี้มาแชร์เป็นคลิปสั้นๆ มาเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟัง ก็อยากจะขอฝากช่องสไตล์ชินนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ให้เพื่อนๆติดตามแล้วก็แชร์กัน ถ้าได้ประโยชน์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ